รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทั้งสี่สาวได้ไปเรียนรู้เรื่องนาบัว การทำขนมข้าวตัง และยังหาปลาด้วยวิธีการยกยอ และในวันนี้ทั้งสี่สาวต้องทำภารกิจเก็บบัวเพื่อไปขาย ภารกิจครั้งนี้จะสำเร็จหรือไม่ไปชมกันเลยครับ
หุยวันนี้พวกเราได้เห็นพระอาทิตย์ขึ้นกันด้วยอ่ะตื่นเช้าอ่ะ
ใช่หรอเราเห็น6 โมงแนตตี้ยังนอนก้นโด่งเลย
เราหลอก
บอกเด็ก
เฮ้ย ว่าแต่ว่าคุณลุงอยู่ไหนเนี่ย
คุณลุง
ไหน โอ้ คุณลุงสวัสดีค่ะ
ตัวอย่างนี้นะ
แน่เลย
นะมีถุงเท้าด้วยมีถุงมือด้วยนะ
แล้วหนูต้องไปหาซื้อที่ไหนหรอคะ
ก็มีตามร้านมีขายครับเพราะว่าแถวนี้ทำบัวกันเยอะนะครับตามร้านก็จะมีเตรียมไว้พร้อมด้วย
แต่วันนี้ถ้าออกไปซื้อมันยังไม่ทันแล้วสิคะ
ลุงรู้ว่าหนูจะมา ก็ซื้อเตรียมมาไว้ให้
ว้าว
มีจริงๆด้วย
ก่อนนะ
ค่ะ ถุงเท้าใส่มือใช่ปะ
เออ
ถุงเท้าก็ต้องใส่เท้าสิคะ
เรามาแต่งตัวกัน ทีนี้เราก็พร้อมเก็บบัวกันได้แล้ว ถ้าดำเรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
อย่างนี้ใช้ได้อย่างนี้ใช้ได้
โอ้ยน้ำเย็นมาก
เวลาเก็บบัวนะเวลาเก็บบัวจะให้หักง่ายๆหนูก็จะต้องถ้าหากว่าที่ เขาเก็บกันทั่วๆไปเขาก็จะจับแบบนี้เลยนะจับแบบนี้ตรงนิ้วก้อยเนี่ยมันจะเป็นข้อที่หัก
ค่ะ
หักมาแล้วก็หักกลับแล้วก็ดึงขึ้น
อืม
แล้วก็ถ้าหากว่าหนูไม่ถนัดหนูก็ใช้โป้งมือกับนิ้วชี้นะ
ค่ะ
อ๋อ
เริ่มเด็ด
เหมือนกับ
พับลงไปแล้วก็นั่นขึ้นมาบีบแรงๆแล้วก็ดึงขึ้นมา
งั้นเดี๋ยวหนูลอง
ประมาณ2 ฟุตนะลูกนะให้ต่ำลงไปในน้ำสัก ประมาณนั้นเอาละพอแล้ว
แล้วก็เอานิ้วก้อย
ใช่ครับ อันนี้เด็ดง่ายพอเปาะแล้วเนี่ยดึงขึ้นเลย แต่บาง ถ้าบางต้นมันไม่เปาะหนูก็จะต้องหักกลับอีกทีเวลาจะเก็บบัวกันครั้งหนึ่งเนี่ยต้องเก็บให้หมดแปลงภายในครึ่งวันนี้ด้วย
ค่ะ
นะครับ ภายในครึ่งวันนี้ไม่เกิน 11 โมงจะต้องให้เสร็จ
ทำไมต้องเก็บช่วงเช้า
ต้องลุยเก็บตอนเช้าก็คือตอนเช้าแดดมันยังไม่แรงมากบัวมันก็จะไม่ค่อยเหี่ยว และสองก็คือเราเก็บเข้าไปเสร็จในครึ่งวันเนี่ยแล้วตอนบ่ายเราก็จะต้องรีบกำไงกำเอาเข้าบ้านไปกำ กำเสร็จแล้วแม่ค้าเขาก็จะมารับตอน4 โมง 5 โมงเย็นเราจะต้องกำเสร็จให้ทันรถมา ครับงั้นเราเริ่มกันเลยนะ
อยู่ตรงนี้ ลุง มันจะฉกหนูได้มันทำอย่างเงี้ย
ไหน
ไม่จริง มันอยู่ตรงนี้เลยลุง ไม่เอาแล้วอ่ะ มันหนูเดินไปเมื่อกี้มันทำอย่างเงี้ยลุงมันจะฉกหนูเลยอ่ะ คือมันเหมือนเชื่อมันเหมือนไอเนี้ยมากเลยอ่ะแล้วแบบเรากำลังจะลุยเพื่อที่จะไปตรงนู้นใช่ป่ะแล้วมันตกใจมากแล้วคือเรากลัวมากอ่ะ ลิลลี่ชาร์จไปไหนอ่ะ
ลิลลี่ชาร์จออกมาได้แล้วไม่ต้องอู้เลย
โยเน่
โอ้โห
จะพายเรือ
พายเรือมาเก็บบัวให้เธอเนี่ยแหละ
โอ้ลุงเก็บกันจะได้เป็นหอบแล้ว
ต้องลำบากมากแน่ๆเลยเราเจองูด้วยอ่ะ
ไหนอ่ะไม่จับมันขึ้นมา
โถจับไม่ไหวแล้วแม่คุณฉันตกใจแทบช็อก
ร้องไห้แทบ
ฉันร้องไห้ด้วยนะ มันกลัวจริงๆนะแก มันอยู่ตรงหน้าอย่างนี้เลยคือแบบมันจะโฉกอยู่แล้วว่าอยู่ตรงนี้คือเรากำลังพยายามเดินฝ่าเพื่อที่จะไปตรงนู้นใช่ป่ะไปเก็บดอกบัว แล้วมันเหมือนไอ้สายบัวเน่าๆมากเลยอ่ะมันขดอยู่อ่ะแล้วเราเห็นเฮ้ยอะไรมันเป็นลายๆหรือคราบงูพอมองไปตาเฮ้ยตางูแล้วแบบคือตกใจแล้วเราก็แบบดีดลุกวิ่งวิ่งออกมาคือพยายามลุยออกมา ขวัญเอ้ยขวัญมา
เหยียบเท้ามันมีหนามปะ
ไม่มีมันมีรากบัวแบบงึบๆอ่ะมันมีหนามเยอะเลยมันงึบๆอ่ะเข้าใจไหม มีภารกิจต้องทำ
ที่เหลือเนี่ยต้องให้หนูแล้วล่ะสองคนนี่แหละ
สู้ตาย ร้องเพลงเลยค่ะลุง
ว่าตอนนี้สายบัวมันรัดหนูค่ะ
รัดก็ต้องพยายาม
ไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวจริงๆเป็นคนถึกและอดทนมากเลยนะเนี่ย
เก็บใบบัวไปขายแทนได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้ ไหนคะคุณลุง
มาทางนี้ลูกมาทางนี้
เก็บต้องยาว
อีก26 ดอก
ภารกิจการเก็บบัวของสาวๆจะสำเร็จหรือไม่ติดตามชมต่อได้ช่วงหน้าครับ
สี่สาวผจญภัยชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกเพียงส่งความคิดเห็นมายังรายการคุณอยากให้สี่สาวผจญภัยไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยส่งคำตอบของคุณมาที่ SMS 4111388 5 ท่านผู้โชคดีจะได้รับของรางวัลจากทางรายการ
คิดว่าน่าจะประมาณ
69 ดอกแล้ว
เย้
69 70 70นี่
71 แล้วเหลือ โอเค
ดูใบสวยๆ ใหญ่ ๆ ใช่ไหมคะ
ใบสวยๆใหญ่ๆก็ อันนี้จะเป็นข้าวโพดใช้ใบใหญ่ กลาง บัวเล็กก็ใช้ใบ
ตกใจ
มีสาหร่ายติดขึ้นมาด้วย
โอเค เดี๋ยวรีบจะบังคับ
เอากลับไปให้ปลาหางนกยูงกินไหมเนี่ย นี่เขาได้มาด้วย
มาทุกคนขึ้นเรือแล้วกันเถอะเดี๋ยวเราไปขายไม่ทันนะ
ไปขายวันนี้เป็นวันพระด้วยนะ
เฮ้ยไอ้
วันพระไม่ได้มีหนเดียว
หนูอยากรู้ว่าความสุขที่คุณลุงได้รับจากการเก็บดอกบัวไปขายคืออะไรคะ จากการมีนาบัวเป็นของตัวเอง
มันเราอยู่อย่างนี้เราอยู่ชนบทนะมันเป็นอิสระมันเป็นงานที่อิสระไง เราจะทำตอนช่วงไหนๆหรือว่าจะหยุดตอนไหนก็ได้มันไม่เหมือนกับเราทำงานบริษัทโรงงานอะไรอย่างนั้นใช่ไหม อันนั้นเขาจะกำหนดเวลาให้เรา เราก็ต้องเร่งงานให้เสร็จตามเวลาเขา
ก็คืออิสระมี
แล้วก็ถ้าเราอยู่ชนบทนี่นะของกินเราจะ
งานของตัวเอง
มีเรียกว่าวันไหนที่เราไม่ได้ออกไปหาซื้อกับข้าวเราก็หาของกินที่ตามบ้านเราได้นะเราปลูกพืชล้มลุกไว้มีเยอะแยะ แม้แต่ไหลบัว ไหลบัวนี่มันก็กินได้นะ
อ๋อ
อันไหนอะคะที่เรียกว่าไหล
ลุงคะแล้วนอกจากดอกบัวแล้วส่วนอื่นๆของบัวเนี่ยค่ะ เอาไปทำอะไรได้อีกบ้างไหม
ของบัวใบบัวก็จะเอาไปกำ
ใบบัวที่เอาไปกำแล้ว
ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี้ยใบบัวเขาก็เอาไป ใส่ของได้นะ
อ๋อ
เอาไป ห่อผัก เอาไปห่อปลาทูอะไรเงี้ยที่แม่ค้าเขาขายของนะ
แล้วอย่างพวกสายบัวคะลุงมันเป็นยังไงอะคะสายบัวที่เขาเอาไปทำ
สายบัวอันนั้นจะเป็นบัวกอลูกจะเป็นบัวกอแต่ว่าถ้าหากว่าเป็นบัวหลวงนะเป็นบัวหลวงมันจะต้องกินหน่อแบบนี้ นี่ขนาดเขาอยู่ในเลนนะยังขาวเลยเห็นไหม แต่ว่าถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมัน
ทานไม่ได้
เริ่มเหนียวแล้วมันเริ่มเหนียวแล้วจะต้องทานท่อนนี้แล้ว
อ๋อแค่นี้
ท่อนนี้เนี่ยเดี๋ยวอนุลองหักดูเดี๋ยวลองล้างก่อนนะ แต่ว่าอันนี้มันยังสั้นเลยนะต้องให้มันยาวยาวแบบนี้นะครับหนูหักดู
เนี่ยค่ะ
เลยใช่
โอเค นี่คือไหลบัวค่ะ
ไหลบัวที่เราไปทานอันนี้เขาก็
มันอันนี้เดียวเอง
ปัจจุบันนี้เขาก็จะขุดออกไปทำเป็นไอ้ไหลบัวกระป๋องที่ว่าคนก็จะซื้อไปแกงส้มแกงอะไรอย่างนี้ถ้าหากว่าจะเอาไปผัดไฟแดงมันก็ต้องเป็นไหลแบบนี้ มันจะกรอบหวานนะ กรอบอร่อย
อ๋อ
นะหักดูสิหักดู
ค่ะ
หักดูก็เปาะ
โอ้โหเสียงมาเลยขออีกทีขออีกทีจะได้ยินเสียงขอเสียง
ลองกิน อ่ะกิน
เปาะเปาะ
อ่ะ
พี่ว่าให้กินเถอะรักนะให้กินก่อน
เรารีบๆขึ้นฝั่งกันเถอะเดี๋ยวจะไปมัดบัวแล้วก็ไปส่ง
เดี๋ยวลุยไปแค่นี้เลยลูก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะลุยตามลุงไป
ให้
ไปแล้วเสร็จแล้ววู้
ยากลำบากมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีอันนี้อันนี้
แต่ ก็สนุกดีเนาะ
Hello everyone, where you come from? Israel. Do you wanna join us?
หนูเดินไปแล้วไปลงบันไดริมคลองเลยนะแล้วก็อาบน้ำในห้องน้ำนะล้างแข้งล้างขาเสร็จแล้ว
โอเค
ทำว่าเราไปลงอาบน้ำในคลอง
คุณลุงคะแล้วอย่างนี้พวกเราต้องเอาไปทำเป็นมัดเป็นกำสำหรับขาย
ก่อนครับเอาไปกำก่อน
ที่ไหนอะคะ
ก็เดี๋ยวเข้าไปกำในบ้าน
กำในบ้าน
ใช่
แล้วมันต้องกำยังไงอ๋อเดี๋ยวคุณลุงจะตามไปสอนใช่ไหม
ทำให้ดูครับเดี๋ยวลุงจะทำให้ดู
มาแล้วทุกคนรวมมาเลย มาเอาขึ้นมาถือไหวไหม ไปแล้วไปที่บ้านคุณลุงไปเตรียมทำเป็นกำไปขาย
ไปเลย
ภารกิจการเก็บบัวของสาวๆสำเร็จตามที่ได้รับมอบหมายแต่จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นต่อจากนี้ห้ามพลาด
สี่สาวผจญภัยชวนคุณผู้ชมร่วมสนุกเพียงส่งความคิดเห็นมายังรายการคุณอยากให้สี่สาวผจญภัยไปเที่ยวที่ไหนในเมืองไทยส่งคำตอบของคุณมาที่ SMS 4111388 5 ท่านผู้โชคดีจะได้รับของรางวัลจากทางรายการ mcot Talent ศิลปินสายเลือดใหม่สังกัดบมจ.อสมทโบลิ่งปริศนากัมพูสิริใบเตยปุณนิสาสิริสังดาวณัฐอ่อนโสพลกีกิรติสุภดิเรกกุลใบเตยพรพจีสิริสิทธิ์ชัชชัชยาวิภูสนาวิทย์ปริมกุลชลิตากุลชรณอยุธยาลิลลี่ รัมรภาบุญมีปาล์ม เอมิกามานาลอและแนทตี้ พัชรธรเกตโกศลแฟนคลับตัวจริงห้ามพลาดกับ 5 ช่องทางใหม่ในการติดตามความเคลื่อนไหวของพวกเขาและเธอก่อนใคร ฮิตติดเทรนด์กับ Facebook mcot Fanpage ดูและแชร์ภาพจากเหล่าศิลปินทั้ง 10 คนผ่าน Instagram พร้อมคุยสดทักทายกับพวกเขาและเธอที่จะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันทุกวันใน Twitter ตามติดทุกเรื่องราวทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังใน www.mcottalent.com และพิเศษสุดกับ e-Magazine Talent by mcot นิตยสารอิเล็กทรอนิกส์ที่รวบรวมเรื่องราวของคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังจากจอ moderninetv พร้อมคอนเทนต์สุดพิเศษที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อนของเหล่าศิลปินสังกัด mcot Talent คุณสามารถเกาะติดความเคลื่อนไหวของพวกเขาและเธอได้แล้ววันนี้
เอาเข้าไว้ในบ้านแล้ว เดี๋ยวเราก็กำกันเลย
เย้ ตรงนี้เลยไหมคะคุณลุง
ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละ ตรงนี้แหละ
โอเค
ตรงนี้แหละเดี๋ยวเรากำกันเลย
มามามา
แล้วเดี๋ยวเราจะไปเอาอุปกรณ์
วางไว้ เดี๋ยวดอกบัวจะช้ำ
มาเพิ่มเติมก่อนนะเพราะว่าจะต้อง
โอเคค่ะคุณลุง
โอเคค่ะ
ใช้ตอกใช้มีดเพื่อจะเอามากำดอกเขานะ
ค่ะ
เวลาก่อนจะกำบัวนะครับใบที่เตรียมมาเราจะต้องตัดตรงนี้ตัดขั้วเขาออกสักหน่อยหนึ่งก่อนนะ
ค่ะ
ตัดแบบนี้แล้วเดี๋ยวเวลาเราห่อแล้วมันจะได้สนิทเข้านะ
อ๋อ
อ๋อจะได้มีที่สำหรับก้านใช่ไหมคะ
เดี๋ยวแบ่งกันไป แล้วใช่ครับใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเรากำเสร็จแล้ว เราจะดูที่ดอกไล่เรียงกันแล้วเรียงเรียงเรียงพอได้10 ดอกเราก็จะเอาใบห่อ
นี่
ก็คือคัดดอกบัวให้ได้ขนาดที่
ใช่ครับ
ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันไป
อ๋อต้องจับตรงบนบนนิดนึงให้มันใกล้ๆกัน
ใช่ครับใช่ครับ มันจะได้เรียงกันครบ10แล้วนะครบ10 ไหมลูกอ๋อกำเถือ
อืม ค่ะ ครบ 10แล้ว
ครบ10แล้ว
1 2 3 4 5 6 7 8 9อีกดอก
8 9 อีกดอก
อีกหนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่ง
ดอก
ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มเอาใบที่ห่อ
ค่ะ
เอาใบนี้ห่อ
กี่ใบอะคะคุณลุง
ก็สองใบครับสองใบห่อใบแรกไปก่อน
สองใบ
ใบแรกห่อไปก่อน
อ๋อเอาใบเอาทีละใบใช่ไหมคะ
ใช่ทีละใบทีละใบ
ใครอยากจะมาลองเนี่ยทำกำบัวไปเก็บดอกบัวไปลุยโคลนอย่างพวกเราเนี่ยก็มากันได้ที่คลอง
เอาละสวยแล้วสวยแล้ว ก็
ที่นี่
มหา
มากันได้ที่
เลย
สวัสดิ์นะคะพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
คลองมหาสวัสดิ์ครับครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เจอแล้วเจอแล้วอะค่ะ
วันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพวกเราเนี่ยได้รับความรู้ทั้งตั้งแต่การปลูกบัว
อือฮึ
การดูแลรักษาแล้วก็ได้ลงไปเก็บกันจริงด้วยและนี่เดี๋ยวก็จะต้องเอาออกไปขายกันแล้ว
ใช่
ใช่แล้ว
ถ้าไม่ได้คุณลุงอู่มาคอยแนะนำมาพาพวกเราลงไปลุยกันเนี่ยโอ้โหวันนี้ไม่ได้รสชาติอย่างนี้แน่นอน
อืม
ไม่รอดแน่ภารกิจนี้ถ้าไม่ได้คุณลุง
นะคะ คุณลุงอู่ค่ะถ้าอย่างนั้นพวกหนูทั้ง4คนต้องขอขอบพระคุณคุณลุงอู่มากๆเลยนะคะที่สละเวลามาวันนี้นะคะ
ครับครับครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ครับครับสวัสดีค
ขอบคุณค่ะ
ะ
รับ
แล้วก็เดี๋ยวหนู4คนจะขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยน
ครับ เดี๋ยว
ไปอาบ
อาบ
เสื้อผ้า
น้ำ
น้ำไปขายบัวแล้วให้หนูโชคดีนะขายบัวให้หมดเกลี้ยงไปเลยนะ
ค่ะ อ๋อค่ะ ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
เดี๋ยวยกขึ้นมาเลย หักเข้ามา หักเข้ามาหักเข้ามา
ไม่หายมีน้ำอารมณ์อ่ะ ใส่เกลือก็
ไม่น้ำมันเย็นไง
ดัดขึ้นมาแล้วดัดกลับไป ดัดขึ้นมาแล้วดัดกลับไปเดี๋ยวเดียวแหละให้มันเคลื่อนไหว
เจ็บไหมอ่ะ
ไม่เจ็บแล้ว
นึกว่า
เพราะเมื่อกี้ไม่
เราก็แบบเล่นอยู่
เมื่อกี้ตอนแรกที่เล่นกันแล้วแบบตอนแรกพี่ชายเขาก็ว่ายมาไงแล้วอยู่ดีไม่ตอนแรกเราก็แบบเอ้ยไหวไหมเพราะหน้าแบบพี่จัดมันซีดๆแล้วอ่ะเราก็เฮ้ยมันเป็นอะไรทำไมแปลกๆแล้วอยู่ดีก็เหมือนกับจะจมเมื่อกี้เราก็แบบช่วยดึงมากับลี่
โอเคแล้ว
แน่นะ
ไหวนะ ดีนะที่แบบอยู่ใกล้ๆเพราะตรงนั้นมันลึกด้วยอ่ะ
ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ตกใจ
ไม่เป็นไรแล้ว หาย
สู้พันนี้ผ่านภารกิจเรียบร้อยแล้วตอนนี้เราอาบน้ำ
เหลืออีก
ยังไม่ได้ไปขาย กำลังจะไปขายแต่ว่าลิงน้อยเป็นตะคริวซะก่อน หายซ่าเลยโอเคลงพลังกัน ไปทำภารกิจต่อไป4คนผจญภัยสี่สาวสู้ตาย
สี่สาวผจญภัยสู้
เย้
เหนื่อยกันไหมคะวันนี้
นิดหน่อย
หลังจากที่เราไปลงมาในนาบัวแล้วก็ไปเด็ดดอกบัวขึ้นมากันมัดเป็นกำด้วยตัวเองเลยปาล์ม
ใช่แล้ว
สนุกสนานตอนนี้เรามาอยู่กันที่ไหนแล้ว
ตลาดท่านาจ้ะ
อำเภออะไร
นครชัยศรี
จังหวัดนครปฐมนั่นเองนะคะซึ่งภารกิจต่อไปของเราเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วเราก็จะเข้าไปขายดอกบัวกัน จะขายกันราคากำละเท่าไหร่ดีอะ
ก็เนี่ยฟังว่านะถ้าเกิดว่ามันเป็นดอกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเราขายกำละ35ดีกว่าเพราะว่าวันนี้เห็นลุงบอกว่าวันพระด้วย
อ๋อแล้วถ้าดอกเล็กอะ
ดอกเล็กๆปามว่าน่าจะกำละ25น่าจะได้เนาะ เราจะขายกันได้ไหมอะ
เฮ้ยถ้าขายไม่ได้ไม่ค่อยลดเนาะ
ต้องลองดูเราต้องบอกว่าดอกบัวของเราเนี่ยเป็นดอกบัวที่พิเศษไม่เหมือนที่อื่นเพราะว่าไม่เชื่อนะคะดูหนามบัวที่ตำมือพวกหนูได้เลยนะคะช่วยกันซื้อหน่อยนะคะลงไป ตัดกันมาเองอย่างนี้เลยนะ
เจอประสบการณ์ตรงเอางี้ดีกว่าไม่ให้เสียเวลาเราไปมองหากลุ่มเป้าหมายว่า เราจะไปขายใครดีข้างหลัง
อ่ะเพราะงั้นสู้ไหมคะ
โอ้สู้ตาย
โอเคถ้างั้น
วันนี้ต้องขายให้หมด
ไปเริ่มไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันพระช่วย
สนใจซื้อ
ใช่ช่วยพวกหนูซื้อดอกบัวไหมคะ
วันนี้พวกหนูลงไปตัดกัน
ตัดกันเองเลย
ใช่
ซื้อกำ
กำเล็กก็ได้ค่ะ25ค่ะ
ซื้อกำเล็กแถมกำใหญ่
ได้แล้วหนึ่งกำชัดๆเราว่าฝากรายการพวกเราด้วยดีกว่าเนอะไหนๆก็พี่เขาซื้อดอกบัวแล้ว
ถ้าอย่างนั้นฝากติดตามรายการสี่สาวผจญภัยด้วยนะคะ ทาง moderninetv ค่ะ ค่ะ เดือนมกราเป็นต้นไปนะคะ
บ่าย 2:15เนอะ
ค่ะ วัน
อังคารค่ะ
วันอังคารบ่าย 2:15ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสาวๆจะพาเที่ยวงั้นพวกเราขอตัวไปทำภารกิจต่อ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบใจขอบใจ
ได้หนึ่งกำแล้ว
ลิลลี่
พี่คะสนใจซื้อดอกบัวที่พวกหนูลงไปเก็บกันมาเองวันนี้ทั้งวันเลยไหมคะ วันนี้วันพระด้วย
เย้
กำเล็ก25ค่ะกำใหญ่35ค่ะ
เอากำใหญ่ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
เอากี่กรัมดีคะ2หรือ3กรัมดี
เอา3คน2กรัมได้ไหมคะ50 บาทได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นู่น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 ขนุนแล้วตู้ขนุนแล้วไปจอดด้วยไปทำไปทำไปทำพี่คะสวัสดีค่ะ สนใจอุดหนุนดอกบัวที่พวกหนูลงไปตัดกันเองในนาบัวไหมคะ วันนี้วันพระด้วยค่ะ ซื้อไปบูชาพระจะยิ่งได้บุญนะคะ เพราะว่าวันนี้พวกหนูลำบากมากเลยค่ะ ลงไปงมกันในนาบัวทั้งวันเลยค่ะนี่ค่ะแบบนี้เลยก็ได้อันนี้นะคะว้าวสวยค่ะ35 บาท
นี่เรามี
นี่ค่ะทอน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอให้ได้บุญเยอะๆค่ะเหลืออีก
ไปต่อไปต่อ
ใช่
สวัสดีค่ะซื้อดอกบัวไหมคะกำละ35 บาทเองอะค่ะ วันนี้วันพระค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อนุโมทนาบุญด้วย
ครับเดี๋ยวโมทนาบุญนะเดี๋ยวไปเอาบุญมาฝาก
ขอบคุณค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีหนอ
พวกเราก็ขายเก่งเหมือนกันนะ
เฮียคะสนใจซื้อดอกบัวพวกหนูไหมคะกำสุดท้ายแล้ว โอ้ไม่สนเลยเหรอคะ
วันนี้
วันนี้พวกหนูลงไปตัดกันมาเองเลยค่ะ จริงๆ
วันนี้วันพระด้วยนะคะ
จริงๆอันนี้เรื่องจริงค่ะ
พี่คะกำนี้พี่ซื้อหนูเต้นให้พี่ดูเลยจริงๆ สุดท้ายแล้วอันนี้เป็นภารกิจของพวกหนูสี่สาวที่มาทำกิจกรรมกันแล้วก็วันนี้
สี่สาวผจญภัยค่ะแต่ว่าวันนี้เนี่ยลงไปตัดกันมาเองจริงๆกับมือมัดเองห่อเองจุ่มน้ำมาเองเลยค่ะ
เจองูตกใจเป็นอะไรนี่เองดอกบัวคู่นี้เลยให้พี่ แค่เท่าไหร่นะคะ
ต้องได้บุญแน่ๆเลยค่ะ
เท่าไหร่อะคะ
ก็เมื่อกี้เราขายกันไป35ค่ะแต่ว่าแล้วแต่กำลังศรัทธาอยากให้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
ลูกสาวพี่ชอบ
มานี่ และแล้วแนตตี้ก็ต้องไม่เสียคำพูดในการช่วยขายกรรมสุดท้าย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่จะจ่ายในราคาเท่าไหร่ดีคะ
แล้วแต่
ไม่เป็นไรค่ะ
เท่านี้เลยเหรอคะโอ้ยเลย ขอบคุณค่ะเย่อ้าวงั้นแนตตี้โซโล่กำลังสไตล์ค่ะ
เดี๋ยวร้องเพลงให้ เมื่อกี้ได้ยินเหมือนกัน ส่งมอบกับส่งมอบให้พี่เขาก่อน
ส่งมอบดอกบัวค่ะ รับเลยค่ะลูก
ระวังหนามจะบาดมือค่ะ
ได้แล้ว
อิ่มบุญนะคะ
เฮ้ยมันไม่ใช่กังนำแล้วอะพี่
น้องอึ้ง
มันเป็นกำนันสไตล์
โอเคนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย เนี่ยนะเห็นไหมพวกเราแชทบอกแล้วว่าถ้าเกิดเราตั้งใจทำอะไรกันเต็มที่นะไม่ว่าอะไรอ่ะก็ไม่เกินความสามารถหรอกนี่ดูดิขนาดดอกบัวตั้ง8 กรัมไม่กี่นาทีขายเกลี้ยงเลย
ใช่ไม่น่าเชื่อใช่เนี่ยก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นกิจกรรมครั้งแรกของพวกเราแล้วแบบมันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากสำหรับสี่สาว
ลงไปงมกันอย่างเงี้ยนะ
ใช่
หัวเราะอะไรปาล์ม
ปาล์มว่านะพวกเราเลิกกันเรียนหนังสือดีป่ะแล้วเราก็มาขายดอกบัวกัน
เฮ้ย
เอาไหม
ดีเหรอ
เฮ้ย
แต่ปาว่ามันก็โอเคนะ
จูนน้องก่อน
แม่ค้ามันก็ดีอะนะแต่ว่าจะให้เราเลิกเรียนมันก็ไม่ไหวนะเรียนจบก่อนค่อยเป็นแม่ค้าก็ได้เนาะไม่ต้องรีบเลย
นั่นน่ะสิ
แต่ปาว่ามันก็โอเคนะ
แต่วันนี้ทุกคน happy ดีนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยตอนไปนี้เนี่ยไม่ว่าจะเจอกับอุปสรรคอะไรแล้วเราจะต้องไปที่ไหนที่เราไม่คุ้นเคยแล้วไปเจอกับภารกิจสุดหินอาจจะต้องงมไปลึกกว่าบ่อนาบัววันนี้อีกนะไหวไหมสู้ไหม
ไหวสู้
สู้อยู่แล้ว
ถ้างั้นทำไงดีรวมพลังกันก่อน
สู้ไม่สู้
สู้มา
เลยเนี่ย
รวมพลัง สี่สาวผจญภัยสู้
ภารกิจการใช้ชีวิตกับชาวนาบัวที่ชุมชนคลองมหาสวัสดิ์จังหวัดนครปฐมครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ติดตามชมต่อว่าภารกิจครั้งหน้าจะเป็นอะไรห้ามพลาดครับ
ร้องไห้อ่ะ